คลิปนี้มาดูกันนะคะว่าศัตรูของคุณเกรงกลัวอะไรในตัวคุณ อะ มาดูกันมาเลย ไหนศัตรูของคุณเขาเกรงกลัวอะไรในตัวคุณอะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าฉลาดมีไหวพริบแล้วก็รู้ทันเขาไปซะทุกเรื่อง แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานนะ เป็นคนที่เหมือนกล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วก็กล้าทำโดยไม่รีรอ อีกอย่างเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ มีความเฉลียวฉลาดมีไหวพริบ เป็นคนที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนคุณสามารถติดต่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นคนมีความฉลาดและเฉลียวและมีสิ่งที่ดีๆคุ้มครองคุณอยู่ ตอนนี้เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาหนักใจมากนะที่จะงัดข้อกับคุณ เขาพยายามที่จะเหมือนกับว่าหาพรรคพวกนะที่จะเล่นงานคุณแต่ด้วยความที่เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่มีไหวพริบมีความเฉลียวฉลาดคุณก็มีกลุ่มคนของคุณเหมือนกัน ต่อให้บางคนนะคะที่แบบว่าไม่คบใครเลย คุณคิดว่าคุณไม่มีใคร ไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมเลย แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ คุณเหนือกว่าเขาอยู่นะ เขานอนคิดนะคะว่าตอนนี้คือเหมือนกับว่าเขาเริ่มเหนื่อยที่จะเล่นงานคุณแล้วล่ะ เขาค่อนข้างจะเครียดนะเพราะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีบารมี คือคุณอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรให้แบบใครเกรงกลัวแต่ว่าด้วยความที่ออร่าของคุณนะคุณเป็นคนที่มีความมีบารมีอยู่ในตัว มันเหมือนกับว่าออร่าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่ตอนนี้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นปู่เวสท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองคุณอยู่ด้วยนะ เขามองว่า คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีครอบครัว support หรือ เขาเรียกว่าคุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเสมือนคนในครอบครัวของคุณคอย support คุณนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้คือเขารู้สึกว่าตัวศัตรูของคุณนะเหมือนกับเขาแย่คือเขาทำอะไรของคุณไม่ได้ เขารู้สึกเขาเริ่มเหนื่อย เริ่มแบบอะไรของมันวะ เหมือนทำอะไรก็เข้าตัวเขาไปหมดนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เขาทำกับคุณมันเด้งเข้าตัวเขาแล้ว เนื่องจากว่าคุณมีสิ่งดีๆคุ้มครองในตัวคุณนะคะ แล้วเขามองว่า เนี่ยเขามองว่า คุณ ชนะเขาแน่นอนนะ ไม่ว่าแบบเขาจะโยนอะไรมากี่ไม้คุณต่อสู้กับเขาได้หมด บางทีเหมือนแบบเหมือนคุณเป็นคนที่มีโชคช่วยเหมือนใครทำอะไรคุณเขาก็แบบจะได้รับสิ่งนั้นไปเองอะไรอย่างเงี้ยไพ่ปิดท้ายบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่า